ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก พฤษภาคม เราไปชมกันเลยไปนี้ครับแนวทาง สิบล่างสิบล่าง สิบหน่วยล่างนะท่านผู้ชม สี่สูตรนะสี่สูตร เป็นแนวทาง เป็นแนวทางดับ ดับล่างนะ ไม่ใช่เด่นนะดับนะ ก็แบ่งปันอดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วดับพัน แนวทางใหม่นี้ครับดับหกดับหนึ่งดับแปดดับสองนะดับหกดับหนึ่งดับแปดดับสอง ก็แบ่งปันดับสี่ตัว ดับสี่ตัว ก็อดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วพันดับพัน ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบน ดั่งเม็ดทราย ก็แบ่งปัน สี่หก เจ็ดแปด สี่หกเจ็ดแปดนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา สี่หกเจ็ดแปด ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ดั่งเม็ดทรายแนวทางสิบบน เจ็ดตัว เจ็ดตัวชุน สามสูตรชุน สูตรละเจ็ดตัว ชูนห้าหกศูนย์ ชูนห้า ชูนหกชูนศูนย์ ชูนสามตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คนชายแดน สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง ก็แบ่งปัน สิบล่างสี่เจ็ดสองและก็หน่วยล่างศูนย์หนึ่งเจ็ดนะ สี่หนึ่งสองและก็ตัวที่สี่เจ็ดสองและก็ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะ ตัวต่างก็คือสี่สองกับศูนย์หนึ่ง สี่สองกับศูนย์หนึ่ง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อ ไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ครับผม ท่านนี้ก็คนชายแดนเบ่งปันล่างตรองนะเบ่งปันล่างตรอง ก็แบ่งปัน สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ดนะเต็มล่างศูนย์สี่สองหก เต็มล่างศูนย์สี่สองหกนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางนน ก็แบ่งปัน แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันเป็ด เก้าเป็ดเก้านะท่านผู้ชมนะ เป็ดเก้าแนวทางที่แล้วหกศูนย์แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันเป็ดเก้าคู่เดียวนะ การสามเก้าด้วยนะ การสามเก้าด้วย เป็ดเก้าสามเก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับผมก็เป็นแนวทาง หลักร้อยหลักร้อยบางครั้งก็หลายตัวบางครั้งก็น้อยตัวนะ ก็แบ่งปัน สามสี่แปด เก้าศูนย์ สามสี่แปดเก้าศูนย์ ก็แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณาเป็นแนวทางในทันที่แล้วสามสี่หกเจ็ดนะ ในทันใหม่นี้ก็สามสี่แปดเก้าศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแนวทางนน แบ่งปันแนวทางคู่สองตัว สองตัว ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับจับคู่แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดแปด เน้นคู่แปดสามและก็แปดแปดนะเน้นคู่แปดสามและก็แปดแปด เน้นสองคู่ สองชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ประกอบ ประกอบ เบ่งปันสี่เก้าสอง สี่เก้าสอง เก้าสอง เก้าสี่ สองสี่ สองเก้าสี่ เก้าสอง เก้าสี่ สองสี่นะประกอบเนาะเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นตัวเดียวนะ แบ่งปันเด่น C ตัวเดียวเนาะแบ่งปันเด่น C ตัวเดียวท่านผู้ชม ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน C ตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับ Pple นะ Pple เบ่งปันแนวทางบนห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่สอง ห้าสี่เก้า แล้วก็ล่างหนึ่งห้าสองห้าแปดห้า หนึ่งห้าสองห้าแปดห้า ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยนักรบอิสระ วินบุญสองเก้าศูนย์ห้าหนึ่ง จับชุดเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่งจับคู่ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็คู่ตด ห้าสาม คู่ตดห้ากับสาม คู่เดียวนะท่านผู้ชมคู่เดียวเนาะ แบ่งปันคู่เดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสองสูตรชูน สองสูตรชูน สิบหน่วย ศูนย์หนึ่งกับแปดศูนย์ชูนศูนย์นะชูนศูนย์ตัวเดียวนะ ศูนย์หนึ่งกับแปดศูนย์ชูนศูนย์ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทาง หกแปดหกเจ็ดหกสองหกหนึ่ง สามแปดสามเจ็ดสามสองสามหนึ่ง แปดหนึ่งหกแปดหนึ่งสามแปดหกสองหกหนึ่งสองนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมนะเคปหน้าจอได้เนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ อ.พงศ์แบ่งปันเด่น เด่นล่าง ศูนย์ตัวเดียวนะศูนย์ตัวเดียวนะท่านผู้ชม แบ่งปันศูนย์ แบ่งปันศูนย์ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครบบน เก้าตัว แบ่งปัน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ก็ดับสองตัวตัวเดียวนะเด่นห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ดับสิบดับหน่วยนะ ดั่งเม็ดทราย แบ่งปันดับสิบหนึ่งดับสิบสองและก็ ดับหน่วยหก และก็ดับหน่วยแปด สรุปแล้วดับสิบ หนึ่งสองดับหน่วย ดับหกแล้วก็ดับแปดนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม